มีคนวิ่งมา
I give in
โอ้หนึ่งตี้เลยอ่ะ
to the lesser fight. My body aches to be satisfied.
โอ้น็อกไปดิ
My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
อืมน็อกไปดิคิม
I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My
You know I'm gonna get.
ข้าจะไม่ตาย ข้าจะไม่ตาย เฮ้ย ไม่อยากลงจากตรงเนี้ยมันแบบเป็นทำเลที่ดีมากอะ ข้ามไปฝั่งโน้นไปเก็บปืนฝั่งโน้นไม่ได้ รอก่อนนะทุกคน ฟาร์มบ้านเราต่อ โอ้ของโคตรเยอะ คือ ให้มันได้อย่างนี้สิ เฮ้ยคิมอยากกลับขึ้นตรงเนี้ยมันขึ้นไงอะ โอเคไปล่าตันไปล่าไปล่าตันไปล่ากัน อืม ทำไมประตูมันเปิดไม่ได้ เฮ้ย มันไม่ ไม่ใช่ประตูเปิดไม่ได้ ทำไมมันไม่มีประตูหน้าต่าง โอ้ มีตี้นะเข้ามาแล้วเนี่ย วู้ ขอบคุณครับ แต่ว่าเราจะยังออกไปไม่ได้นะทุกคน เพราะว่ามันมีตี้หนึ่งที่เขา เหมือนจะเข้ามาแล้วอะ
แวะเข้าสู่ช่วงโฆษณา โอ อาร์ มีร้านเติมเกมมาแนะนำ นั่นก็คือร้านจูบิโกะช็อป เติมเกม พับจี แบบใช้เมลพาส แล้วการเติมแบบเมลพาสนั้นดียังไง ก็คือราคาถูกสุดคุ้มกว่าการเติมแบบใช้ ยู ไอ ดี ไอ ดี ปลอดภัยแน่นอน ไม่จำเป็นต้องให้ข้อมูลส่วนตัว ใช้เวลาดำเนินการไม่นาน เพียง สิบถึงสิบห้า นาที ส่วนลดพิเศษจากช่อง เพียงบอกว่ามาจากช่อง OR เก้าหก ได้ราคาพิเศษไปเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมมาเติมกันนะ
มีคนวิ่งมา โอ้ หนึ่งตี้เลยอะ โอ้ น็อกไปดิ เข้าหัว อุ้ย คานมาไวจัง ก้อนหินแล้วเหรอ ยิงลั่นขนาดนี้เขารู้หมดแล้วมั้ง อืม น็อกไปอีกดิ เอา รอไม่ได้ ต้องเอา เข้าเลย สองคนอ่ะได้ เข้าเลย แต่ว่าเขางงทิศอยู่ว่าโดนยิงจากทิศไหน เราต้องไปในจังหวะที่เขาไม่รู้นี่แหละ เฮ้ย ทำไมปาสโมกไปตรงนู้นน่ะ ไปแล้วเข้าไปแล้ว ชาร์จ อย่ารอนาน กระสุนจะหมดแล้วอะต้องรีบ โอ้ ไปนู่นแล้ว ไปโคตรไว ไม่รู้มีกี่คน วงสี่ร้อยไอ้บ้า โคตรไกลอะ อืมอืมเอ มี sniper แบบนี้ต้องการกระสุนเยอะครับ เพราะว่า สเปรย์มันอะ สเปรย์อย่างเดียว จอโคตรไกล จะไม่โดนสอยใช่ไหมเนี่ย สวัสดีครับพี่ชายแวะมาให้ แวะมาแชร์ให้ครับ ขอบคุณครับ ใครเพิ่งเข้ามาหรือว่าเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เดี๋ยวผมหลบกระสุนก่อน โอ้เจ็บ ตรงไหนวะเนี่ย เกาะไม่มี มองไม่เห็นน่ะทุกคน <laughs> โอ้เกาะพังแล้วเนี่ย ใจเย็นดีเฮ้ย เนี่ยคิมจะขึ้นไปสวนเขาเลยนะตรงเนี้ย ขึ้นสวนเลย ขึ้นยัดตาม จะบอกว่าใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนเอ่ย อยาก อืม นี่เหรอ อุ๊ ทำไมตายเลย แต่ว่ามีเสียงอีกนะ บอทเหรอ เนี่ยจริง เสียงเงียบเงียบ อยู่ในบ้านก็อาจจะมีเสียงตึกตึกตักตัก แต่ว่าไอ้นี่ไม่มีเลย แต่ว่าแถวเนี้ยไม่มีคนลง แต่ว่าข้างหน้ามี airdrop ลง <laughs> เป็นไงล่ะ ลั่นไปทีนึง เขารู้หมดบ้านหมดเมืองแล้วมั้ง ว่าอยู่นี่ เดี๋ยวก็มากัน เติมอ่ะ อุ้ยสะดุ้ง ขึ้นตึกก่อนครับทุกคน เหมือนเขาจะรู้แล้ว เพราะว่าเขาอยู่ใกล้ เออ แน่จริงก็เอาเข้าไป คาน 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 เจอแล้วหนึ่งครับ เจอแล้วหนึ่ง วิ่งมาดิ วิ่งมาดิ What? ยิงตัวเองน็อกเพื่ออะไรวะน่ะ อยู่อีกข้าง ตึกข้างมีแต่ว่าเราจะไม่เสี่ยง ปามาดิ รอให้คนนี้ตายกัน น็อกไปหนึ่ง เอ้า เหลือคนเดียว ยินดีต้อนรับครับ <laughs> ยินดีต้อนรับ